เปื่อยมาก หมูตุ๋น ตุ๋นไว้หลายวันแล้ว มันแดงเฉยๆมันไม่เผ็ดนะ มันเป็นพริกเผา ผักไม่มีก็มีผักกาดขาวเหลือในตู้เย็นก็มาต้มใส่ ชอบกินเส้นหมี่มาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ หมูตุ๋นคือเปื่อยมาก ตอนนั้นก็ตุ๋น สามสี่ ชั่วโมงแล้ว แล้วก็มาตุ๋นอีกแป๊บหนึ่ง มีใครเป็นเหมือนกันไหมชอบชอบกินเส้นมากกว่ากินข้าว กินได้ตลอดเวลา สดน้ำ อืม